คนที่เดินทางมาฮ่องกงครั้งแรกนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือ คุณก็ไปตรวจ PCR นะครับ การตรวจก็ง่ายๆครับผม เห็นไหมตรงนี้ คุณก็ไปโหลดแอปนี้มาครับผม กดเข้าไปนะครับ คุณจะเห็นตรงนี้นะครับ คุณก็เข้ามาที่ PCR ตรงนี้นะครับ คุณก็ไปกรอกรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยก่อน เราก็จะได้ QR code ตรงนี้มาใช่ไหมครับ พอได้ QR code มาเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเข้าไปให้เขาบอกว่าโควิด test อย่างนี้แค่นี้นะครับ ฟรีไม่มีค่าบริการ อันนี้สำคัญมากนะครับ ทุกคนต้องทำนะครับไปดูข้างในกันเป็นยังไง อันนี้นะก็เดี๋ยวเขาก็จะสแกนตรงนี้นะครับกรอกข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ก็จะมี ชื่อเราถูกต้องไหมเบอร์โทรศัพท์โอเคไหมประมาณนี้ ที่สำคัญคือพาสปอร์ตอย่าลืมนะครับสองอันต้องคู่กันนะครับ ไม่มีค่าบริการ นะครับ ก็จะ สิ่งแรกก็นี้ครับ ก็ต้องเข้าไปตรงนี้
จะมี message
เขาก็จะมี message ตรงนี้มาเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็เอาตรงนี้ไปให้เขาดู นะครับไป จ่ายไปด้วยนะ โอเคแค่นี้เรียบร้อยกลับบ้านได้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เจ็บไหม
เจ็บ
สบาย
ดีกว่าแทงจมูกอยู่
เออดีกว่าแทงจมูกใช่ไหม